เจ้าชายโมฮัมหมัดบินซัลมานหรือ เอ็ม บี เอส เดินหน้าปฏิรูปสังคมและเศรษฐกิจของซาอุดีอาระเบีย หลังจากได้รับการแต่งตั้งเป็นมกุฎราชกุมารเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายหลังจากสมเด็จพระราชาธิบดีซัลมานบินอับดุลอาซิสอัลซาอุดพระบิดา ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ซาอุดีอาระเบียพระองค์ใหม่ต่อจากพระเชษฐาเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มกุฎราชกุมารพระองค์นี้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีกลาโหม ประธานสภากิจการเศรษฐกิจและการพัฒนา รวมทั้งประธานกองทุนเพื่อความมั่งคั่งแห่งซาอุดีอาระเบีย การสวมหมวกหลายใบในด้านการเมืองและเศรษฐกิจ ทำให้พระองค์มีสถานะไม่ต่างจากผู้ปกครองซาอุดีอาระเบียโดยพฤตินัย
ธรรมเนียมปฏิบัติของซาอุดิอาระเบียแล้วนะฮะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เขาจะส่งมอบอำนาจกันระหว่าง พี่น้องด้วยกันเองหมายความว่าปฐมกษัตริย์ของซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีเจ้าชายอยู่ สี่สิบสาม พระองค์นะเพราะฉะนั้นการ สืบทอดอำนาจการส่งอำนาจต่อเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการส่งจากพี่สู่น้องหรือน้องสู่พี่นะในบรรดาเจ้าชายต่างๆแต่ว่าในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในการบริหารของประเทศซาอุดิอาระเบียในลักษณะของการส่ง อำนาจต่อให้กับคนรุ่นหลานนะครับนั่นก็คือมากุเรชุมานมูฮัมหมัดบินซัลมานนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ตำแหน่ง การบริหารใหญ่ๆที่สำคัญสำคัญก็ยังถูกส่งมอบให้กับคนรุ่นใหม่ด้วยในซาอุดิอาระเบียเพราะฉะนั้นมันเห็นชัดเจนว่าขณะนี้ซาอุดิอาระเบียกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนที่สำคัญ
พระองค์เริ่มวางแผนปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจภายใต้ยุทธศาสตร์ซาอุดีวิชั่น สองพันสามสิบ เพื่อลดการพึ่งพาการส่งออกน้ำมัน หลังจากซาอุดีอาระเบียประสบปัญหาราคาน้ำมันตกต่ำ จนต้องประกาศขาดดุลงบประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังจัดตั้งกองทุนความมั่งคั่งแห่งซาอุดีอาระเบียที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก เพื่อลงทุนในบริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลก รวมถึงการซื้อสโมสรฟุตบอลนิวคาสเซิลยูไนเต็ดของอังกฤษด้วย ส่วนผู้หญิงซาอุดีอาระเบียในยุคเปลี่ยนผ่าน ได้รับอนุญาตให้ขับรถและเข้ารับบริการในโรงพยาบาล โดยไม่ต้องขออนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากญาติผู้ชาย ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถชมการแข่งขันกีฬาในสนามเป็นครั้งแรก ในพื้นที่เฉพาะสำหรับครอบครัว แยกออกจากที่นั่งของผู้ชาย การผ่อนปรนระเบียบข้อบังคับในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้หญิง ถือเป็นพัฒนาการก้าวสำคัญในประเทศอนุรักษ์นิยมแบบสุดขั้วอย่างซาอุดีอาระเบีย
شعوري أول شيء مرة حلو، ألف مبروك للسيدات والبنات والعوائل إنهم يدخلوا الملعب. آه، ثاني شيء آه، مرة مبسوطين، بالعكس إحنا أهلاوية وبنشجع الأهلي.
حاجة هذه ممتاز جدا، لأنه السيد أول حاجة نصف المجتمع، فهم حتى يعني يديهم إيجابية أنهم يمارسوا الرياضة معنا بشكل يومي وبشكل طبيعي كعائلة واحدة، نكون كلنا كشعار الأهلي حتى اللي هو مقدم أنه كعائلة واحدة. هذا شيء كويس للمجتمع وللعيبة وللكيان نفسه حتى.
ขณะเดียวกันมกุฎราชกุมารโมฮัมหมัดบินซัลมานต้องเผชิญข่าวเชิงลบมากมายเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน ซาอุดีอาระเบียเป็นแกนนำชาติอาหรับเปิดปฏิบัติการโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมน เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากมกุฎราชกุมารโมฮัมหมัดบินซัลมานขึ้นครองอำนาจ ปฏิบัติการทางทหารนำไปสู่ปัญหาด้านมนุษยธรรมส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สองแสนสามหมื่นสามพัน คน ขณะที่โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติประเมินว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจากสงครามในเยเมนอาจสูงถึง หนึ่งล้านสามแสน คนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรืออีก แปด ปีข้างหน้า พระองค์ยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมจามาล คาชอกกีนักข่าวชื่อดัง ภายในสถานกงสุลซาอุดีอาระเบียประจำนครอิสตันบูลของตุรกีเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขณะที่รัฐบาลซาอุดีอาระเบียปฏิเสธข้อกล่าวหามาโดยตลอด ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างจากนานาชาติ
بلا شك لا.
เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระองค์ยืนยันความบริสุทธิ์ในการให้สัมภาษณ์รายการ sixty Minutes ของสถานีโทรทัศน์ ซี บี เอส ผู้เชี่ยวชาญด้านโลกมุสลิมวิเคราะห์บทบาทของมกุฎราชกุมารโมฮัมหมัดบินซัลมานต่อการเมืองซาอุดีอาระเบีย
ช่วงนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน ทางอำนาจของซาอุดิอาระเบียนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าผู้นำที่คาดว่าจะเป็นกษัตริย์ในอนาคตเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะรวบอำนาจไว้นะฮะแล้วก็ไม่ให้เกิดการแตกแถวนะไม่ให้มีการต่อต้านเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราจึงเห็นมาตรการต่างๆของ มกุฎราชกุมารในการที่จะหยุดยั้งกระแสต่อต้านไม่ว่าจะเป็นการจับกุมจับกุมนักการศาสนาที่ออกมา ต่อต้านหรือออกมาวิพากษ์วิจารณ์จับกุมสมาชิกราชวงศ์ที่ พระองค์คิดว่าน่าจะเป็นภัยคุกคามสำคัญนะฮะ หรือ ดำเนินการต่างๆในการจัดการ ฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ต่างประเทศพระองค์ก็คงจะต้อง รวบอำนาจแล้วก็พยายามที่จะแสดงแสนยานุภาพ แสดงความเป็นผู้นำในโลกอาหรับ ในโลกมุสลิมนะครับเพราะว่าการได้รับการยอมรับจากประเทศต่างๆในตะวันออกกลางในโลกมุสลิมเนี่ย จะทำให้พระองค์มีความชอบธรรมในการที่จะขึ้นมาเป็นกษัตริย์ท่านต่อไปในซาอุดิอาระเบียแต่ว่า ความผิดพลาดก็เกิดขึ้นจากนโยบายต่างประเทศนะฮะแทนที่พระองค์จะได้รับความนิยมชมชอบนะฮะจากการที่ไปจัดการกับฝ่ายตรงข้ามในเยเมนเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเรื่องของสงครามเยเมนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะแล้วกลายเป็นวิกฤตมนุษยธรรมอย่างที่สหประชาชาติได้บอกไว้
สิ่งที่น่าติดตามต่อไปคือซาอุดีวิชั่น สองพันสามสิบ ใต้เงามกุฎราชกุมารพระองค์นี้ จะเปลี่ยนโฉมซาอุดีอาระเบียได้มากแค่ไหน